ครับ สวัสดีครับผม ช่องบ่าวลำปาวพี่น้องนะครับ มื้อนี้ยังอยู่กับนะครับ การทำงานนะครับ เฮ็ดเวียกนะครับพี่น้อง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับ ของคนอีสาน คือมันสำปะหลังพี่น้อง ข้างหลังเฮานี่ครับ นี่ครับ แปลงมันสำปะหลังครับ พอดีสิไถกลบร่องครับ คือคลิปที่แล้วเฮาก็ไถคือกันครับ คลิปนี้ก็สิมาไถให้เบิ่งอีกนะครับ แต่ละพื้นที่มันต่างกันครับ มื้อนี้เป็นแปลงดินทราย ก็ถือว่าทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ทำงานง่าย คลิปที่แล้วมันเป็นดินเหนียวครับ อยากเป็นออกดินเหลืองๆ เหนียวๆ นะครับ โดยรถไถมินิจิ๊บๆ นะครับ นี่ตั้งชื่อให้ใหม่ซะ รถพรวนดินเก่าญี่ปุ่นนะครับ เป็นมินิจิ๊บๆ นะครับ ช่องบ่าวลำปาวนะครับ การทำงานสิคุ้มค่าบ่นะครับ ในการซื้อมาใช้งานนะครับ พี่น้อง โดยมื้อนี้ก็นะครับ ขอฝากติดตามนะครับ ช่องน้องใหม่ ได้ 500 คนแล้ว คนติดตามก็ดีใจ เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆ นะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆ คอนเทนต์เฮาก็บ่มีหยังหลาย ก็อยู่นำไฮ่นำนา วิถีชาวบ้าน วิถีเกษตรนะ วิถีไทบ้าน คนอีสานบ้านเฮานะครับ พากินพาเที่ยวไปเนี่ยนะครับ บ่ต้องซีเรียสนะครับ ช่องของผมกับรถไถมินิจิ๊บๆ นะครับ นี่ใส่ล้อยางครับ เพราะว่าร่องมันแคบครับ ในร่องมันแคบ ไปเบิ่งกันครับผม นี่ครับ ร่องมันนะครับ มันลบออกมาครับ นี่คือดินมันเนี่ยครับพี่น้อง ดินมันออกจากขอบร่องแล้ว มาอยู่กลางร่องเกินไปนะ คือจากถืกฝนครับ เฮาก็สิไถกลบเข้าไปในร่องนะครับ พี่น้อง ก็นะครับ มาเบิ่งนะครับ การทำงานของมินิจิ๊บจิ๊บครับ รถไถมินิจิ๊บจิ๊บ นี่ครับ มันก็ถือว่าสูงครับ เพียงแอวแล้วครับ แต่ว่าก็เข้าได้อยู่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งการทำงานครับผมพี่น้อง ไถพรวนครับ ไถกลบครับ ตัวนี้ครับพี่น้อง ไถกลบดินครับ ร่องมันสำปะหลังครับ สังเกตเบิ่งครับ มันสูงๆ ครับตัวนี้ เข้ามาได้ครับ เข้ามาไถคือเก่าครับ เพราะว่าฝนตกชะล้างดินอยู่ในร่องมัน <coughs> เบิดแล้วครับ ครับ รถไถมินิจิ๊บจิ๊บครับ นี่ครับ เบิ่งมันครับ ก็ตอนไถผมไถมือเดียวแล้วพี่น้อง ขออภัยนะครับ เพราะว่ามือหนึ่งถือกล้องครับ นะครับ ถือว่าเข้ามาได้ครับ มันบ่เหยียบครับ ก็ขึ้นอยู่กับพันธุ์ของมันที่เขาปลูก ถ้าพันธุ์กลางหลายก็เข้ามายากนะครับ ต้องแต่งผานหัวหมูใหม่ครับ ให้มันสากขึ้นดีกว่านี้ครับ ครับ นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับ ไถกลบร่องมัน มันก็ใหญ่แล้วพี่น้องครับ โดยรถไถมินิจิ๊บๆ ครับ นี่นะครับ ฝนตกร่องครับ สาดกลบเข้าไปครับพี่น้อง นี่ครับ เอาไถกลบ นี่ครับ ไถกลบเข้าไป นี่ครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับ ซับสไครบ์นะครับ กดไลค์กดแชร์นะพี่น้องครับ รถไถมินิจิ๊บๆ ครับ เก่าญี่ปุ่นครับผม รีวิวการทำงานครับ พี่น้อง บ่มีได้โฆษณาอิหยังให้เพิ่นเด้ เฮ็ดคลิปให้เบิ่งครับว่า นี่แหละ เก่าญี่ปุ่นมันเป็นจั่งใดครับ ที่เฮามาใช้อยู่นี่นะครับ ฝากนะครับผม ตามคลิปต่อไปพี่น้อง นี่สตาร์ทได้ครับ ไปสตาร์ทให้เบิ่งก่อน ก่อนที่ปิดคลิป ดึงให้มันตึง กระตุกครับ เรียบร้อยครับ อ่ะ พี่น้องครับ ยังไงก็พบชมรับชมในคลิปต่อไปครับผม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิปนะครับผม